รถมือสองไงไม่ให้โดนหลอก EP หนึ่ง วันนี้ผมพามาดู Fortuner ปี สองพันสิบแปด คันนี้เจ้าของเดิมใช้งานมาน้อยมาก วิ่งแค่ สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโล เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างนะครับผม อี พี แรกผมจะพามาดูในส่วนของห้องเครื่องรถยนต์ว่ารถยนต์เนี่ยเวลาเราไปซื้อรถเนี่ยเราดูยังไงว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้าง แต่วันนี้ผมพามาดูรถสวยเลย ไม่เคยทำอะไรเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผม รถยนต์คันนี้เนี่ยฝากระโปรงหน้าเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะครับผมเป็นถึงปี สองพันสิบแปด แต่ไม่มีรอยไขฝากระโปรงหน้าเลยแสดงว่ารถไม่ไม่มีการขยับเลย ไม่มีโดนแน่นอน ด้านข้างรถตะเข็บมอกอยู่ครบหมดเลยคานหน้ารถนะครับผมถือว่าตรง ฝั่งด้านนู้นฝากระโปรงไม่มีรอยไขนะครับผม ก็สำหรับคนที่มองหารถยนต์มือสองอันนี้คือเกร็ดความรู้เล็กๆ เวลาเราดูรถเราดูยังไงให้ไม่ต้องจ้างช่าง เพราะว่ารถเนี่ยเราดูแค่ตามตะเข็บของน็อตก็พอแล้วนะครับผม ส่วนเรื่องการรับประกันเวลาเราซื้อรถขายซื้อกับขายกับเต็นท์รถหรือบริษัทโชว์รูมรถยนต์เนี่ยเราดูเลยว่าเขารับประกันยังไงบ้าง ถ้าซื้อกับโชว์รูม BIGCAR เรารับประกันว่าถ้ารถมีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือมีการกอไมล์เราซื้อคืนเลย ระบุในสัญญาซื้อขายไว้ชัดเจนนะครับผม แล้วก็ตัวรถเนี่ย ลูกค้าใช้ไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลใจเลยเพราะว่าเรามีรับประกันให้ หนึ่ง ปี หมื่น กิโล รับประกันเนี่ยก็คือรับประกันของศูนย์โตโยต้าเลยโตโยต้าทั่วประเทศเลยนะครับผมก็สำหรับคนที่มองหารถยนต์มือสองก็อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆแล้วกัน แต่ขอฝากโชว์รูม BIGCAR ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็มีอะไรมีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์อย่าลืมที่สำคัญฝากกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับ